สบายดีทุกคน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้เข้าสู่ช่องหยีงลี้สาวลาวคือเก่าพร้อมด้วยน้องเอิญสาวลาวพี่น้องมื้อนี้สิพากันนั่นไปหาขุดกระปูคือเก่าทุกคนได้หยังก็เอาหั้นนะ
สบายดีเด้อ
เห็นเห็นหยังก็เอา
แม่น เพราะ
ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน
มื้อนี้ก็บรรกะบรรยากาศหนาวหนาวทุกคน
แม่น
<laughs> หนาว
แต่ก็
หนาวก็บ่ได้อยู่ได้เซาสาวลาวเด้
แม่น ถ้าเอิญเพิ่นชวนไปก็พากันไปพี่น้อง
แม่น ถ้าบ่ไปผัดบ่มีแนวกินเนาะพี่น้อง
บรรยากาศหนาวแรง แม่น
บ่หาก็บ่ได้กิน <laughs> ไปไปเบิ่งว่าสิได้หยัง
บ่มีเงินซื้อคือหมู่บ่
ไป
ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเขายิงป่นสิมานหยังมานกระปูหรือสิมานกบมานเขียดขี้ดินก็เป็นแข็งแน่พี่น้องมาขุดเบิ่งอีกพี่น้อง
นี่ กลยุทธ์ อั่น การหาก้นรูยามนี้เนาะพี่น้อง เราต้องใช้ไม้แหย่รู
แม่น
จั่งรู้ว่ามีกบหรือบ่ เพราะว่าถ้าเราแหย่แล้วไม้เปียกนี่แสดงว่ามีกบ
เผอิญว่า
<laughs> วิถีชีวิตบ้านเราเนาะ ใช้กันแต่โดนมา
บ้าน
แต่โดนมา ใช้ไม้แหย่รู
หากินแบบบ่หรูหราบ่
พอแล้วบ่ ไปเย็นไปแหย่รู
เป็นแหย่เลย
แหย่รู
โอ้กระปูพี่น้องเอ้ยอืมกระปูตัวแม่งามงาม
คนที่ซื้อเป็น
พี่น้องเผอิญเรากำลังกล
ดินก็เหนียวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ดินเหนียวคนยากเนาะ
อืมเออพี่น้องเอ้ยเสียงเสียงหัว
เสียงขลวกขลวกเซินว่ะ
โอ้ คิดแทงเลยอ่าไปยิ้มอยู่วะโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นกบสับกระปูของคือเก่า
ปูก็เอาคือเก่าเอามาจี่กินจ้ำกระดองมัน
อ่ะ
อืมพี่น้องจะเอิ้นปากกลได้กระปูกระผูแล้วแม่
มึงบ่เป็น
ตัวแม่ งามเนาะ
มึงไม่เป็น
ตัวแม่ ตัวแม่จ้า
ได้แล้ว อ่าทุกคน บางนี่นะเช้ายิงก้นนะป้าทั้งน้ำทั้งหยังเนาะเพราะว่าเบิ่งนี่นะบ่ทันระบกคักปานใด เหนียวเหนียวก้นก็ยากยาก <laughs> แต่เช้ายิงก็สู้เพราะว่า คันบ่หาผัดบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
ไปชูมาจะชูมาใช้สับ
<laughs>
โอ้ย พี่น้องเอ้ยหูนั่นนะกลไปกลมาแล้วก็บ่เห็นหูซ้ำ มาถ้ายิงมากลหูนี่เลยเห็นเขียดโม่พี่น้องเบิ่งเขียดโม่ก็อยู่ในขี้ตมพี่น้องเอ้ยใหญ่นี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย จกเอากระปูน้ำถ่วมก็ได้พี่น้อง จะเอิ้นว่ากระปูน้ำถ่วมก็สิได้ กบน้ำถ่วมบ่มีบ่มีแต่กระปูน้ำถ่วมนะบ่
อ่าโถ่
แต่กระปูน้ำถ่วมกบน้ำถ่วมบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย กลเพื่อสิได้กะ มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ย กลกระปูน้ำชะยิงเด้อ อ้า กบพี่น้องกบ กบกบพี่น้องกบ นี่ พอยิงได้กบพี่น้อง <laughs> ได้กบตัวหนึ่งพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กวนอีกแล้วกวนคือเก่า มาลุ้นกันอีกว่า สิมีกบหรือสิมีเขียดหรือสิมีกระปู ลุ้นไปเบิดพี่น้องเอ้ย ป้าตัวเหลือกแห้งอันนี้ เห็นอีหยังก็เอาอันนั้น จกคือเก่าพี่น้องเอ้ย จกคือเก่า จกคือเก่าจกคือเก่า อุ้ยได้ทั้งกบได้ทั้งกระปูพี่น้องเอ้ย ก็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 กระปูครบมือ สอน ได้กบอีกแล้ว เออ นี่พี่น้อง ได้ทั้งกบได้ทั้งกระปูคุ้มอยู่ทุกคน อืม
สวีมานเด้อ
นี่อันนี้กบ ทางนี้กระปู
เออนำปลายาง เออกระปูสองสามโต
เอิญยังทันมานเอิญนะ นี่พี่น้องเขายิงสิมาขุดอีกฮู้นี่บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่ทุกคนมาเบิ่งกันอีกเทื่อที่สามคันมานก็ว่าดีดีใจพี่น้องคันมานเบิ่งเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ถ้ายิงสิยกเบิ่งฮู้นี่ถ้ายิงว่าน่าสิมีเขียดกะว่ากะว่าอืมทั้งเขียดทั้งกบได้อเชิญอืมพี่น้องถ้ายิงมานอีกแล้วตัวนี้นะเขียดพี่น้องฮู้ตัวชายหญิงว่าให้พี่น้องเบิ่งนะทุกคนอ้าวกบอยู่พื้นพูนเอาบ่ถึงทำกบนะรีบๆลงเอาเขียดก่อนเด้อพี่น้องเด้อกบนะรีบๆลงพื้นพูน
อ่าสาวหญิงมาอีกแล้วอ่าสำหรับคุ้มนี่นะเพิ่นนะมีทั้งเขียดทั้งกบแต่
กบนะรีบๆลงพื้นท่านท่านจกแต่หัวเพิ่นได้เขียดก่อนพี่น้องพี่ต้นนี้จะกระเตรียมรถ คนเบิ่งพี่น้องคนบ่อยากถึงถ้ายิงจกนี่แต่หัวเพิ่นนี่ๆๆเต้นขึ้นมาแล้วพี่น้อง
จั่งใด
บ่ฮู้ว่ากบหรือเขียดเจ้าเอิ้นน่ะอุ้ยเขียดคือกันค่ะตัวบักใหญ่ๆนี่พี่น้อง
เออคิดว่ากบเหรอ
ถ้ายิงคือแบบกบตัวบักใหญ่นั่นเขียดจ้ะเดี๋ยวสิยิงสิจกเบิ่งใหม่เพราะว่าท่านน่ะถึงคักพี่น้องนี่เขียดโมกเขียดโมกกับปิงแคบคือกันทุกคนนี่พี่น้องถ้ายิงสิมาขุดอีกฮู้นี่มาอันเบิ่งว่าสิมีหยังเนาะพี่น้องฮู้นี่เอาถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าถ้ายิงกลสิมานกบอีกบ่นี่พี่น้องฮู้ที่อันถ้ายิงมามาลุ้นกันเด้อพี่น้องนะมีกบเสยพี่น้อง
กินยุ่ยๆยุ่ยๆอยู่
ติงยุ่ยยุ่ยยุ่ยอยู่อือเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืมตัวบักใหญ่เนาะ
ถ้ายิงน่ะมานแฮงอะไรทุกคนอ้าวตัว
อ่อนเด้
สะออนเด้อสะเอิญสะเอิญเพิ่นสะออน
สะเอิญบ่มาน
สะเอิญเพิ่นบ่มานถ้ายิงน่ะมานพี่น้องเบิ่งอ้าตัวคันดูก้นแล้วมานเด้อพี่น้องคันบ่ดูก้นแล้วบ่มานได้หาขุดนะป้าตัวพี่น้องตัวบักใหญ่นึงได้สามตัวเลยพี่น้องถ้ายิงนะมานมานมานก้นสะเอิญก้น
อ่ามาเบิ่งกันทุกคนกลุ่มนี้ฮู้นี่สาวหญิงสิหมานกระปูหรือสิหมานกบนะพี่น้องมาเบิ่งกันเลย
ไปเบิ่งกันเลยเบิ่งเนี่ยโอ้เลิกแท้สะเอิญ
ลึกบ่อืมติดแขนจ้ะ
โอ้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 ยังสะเอิญ
ยุ่ยๆบ่
โอ้ยุยยุยได้
<laughs> เป็นหยังเด้เนาะยุ่ยๆอยู่
โอ้โอ้โอ้ หัวซักหัวหมุนคนชุบพี่น้องเอ้ยกบอะไรยกยก
อืม
ในกบเลยพี่น้อง
ท้องขาวจันพานท้องขาวคักอะลิ
ของขาวสันชาติ
ลมลมหนาวหนาวทุกคนคักคักมีกระปูนำกบนำเนาะ
เย็ด แม่น
บางที่ก็มีแต่กระปูบ่มีกบ บางที่ก็มีทั้งกบมีทั้งกระปูเนาะแล้วแต่รู
นี่ก็มีแต่กบ คือร่างใช่ไหมบัดนี้พี่น้องเลาะไปเรื่อยๆพูนเฉอิญเพิ่นกลนทางงงงงงอยู่ลมก็แห้งแห้งเลยพี่น้องเอ้ยจะคิดได้ยินเสียงสาวหญิงหรือบ่พอลมแห้งแห้ง นี่ทุกคนมาเบิ่งผลงานมื้อนี้กับเสอิญสองคน ผักขะแยงเอาเอาผักขะแยงแค่นั้นพี่น้อง นี่ ได้อยู่พี่น้องกบได้กบจักตัวเสอิญ หนึ่ง
โต
โตพี่น้องมาอยู่เด้อ สิได้เมื่อเลยพี่น้อง
มัน มันกว่ามื้อนั้นเนาะ
อืมนานกว่ามื้อนั้นเพราะว่าหิวน้ำแห้งเนี่ยมาแล้วบ่ได้ถือน้ำมาบ่เห็นมันอัน บ่แดดก็เลยบ่ได้ถือน้ำมาบัดพอมาขุดแล้วเมื่อยพี่น้องก็เลยสิเลาะเมื่อแล้วหิวน้ำแห้ง โอเคนะทุกคนสิฮอดเฮือนแล้ววิทย์ป่าเนี่ยก็ถือว่าฮอดเฮือนเจ้าหญิง เมื่อยแห้งพี่น้องออกไปมื้อนี้ก็หิวน้ำก็หิวเมื่อยก็เมื่อยโอเคนะทุกคนถ้าใครมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปหน้านะทุกคนฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจให้หยีงลี้สาวลาวหน่อยเด้อทุกคนเอาเป็นว่าคลิปหน้ากลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี